สี่ราศีการเงินมาแรงที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีการเงินมาแรงที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมชาวราศีกุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเรื่องเสียตังค์เยอะที่สุด ฟังดูแล้วเหมือนจะจ่ายเยอะ แต่ที่จริงแล้วเป็นดวงโดดเด่นเรื่องการหมุนเงิน คือแม้จะเสียเยอะแต่ก็จะได้กลับมาเยอะเช่นกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมต้องไปศึกษาเรื่องการออม การลงทุนให้ดี ประกอบกับเรามีเกณฑ์เสียเงิน อยากให้ลองนำไปเสียกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ เพื่อช่วยแก้เคล็ด เช่นเสียเงินเพื่อการทำบุญ บริจาคในทุกๆเดือน โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายมาก แต่ให้สม่ำเสมอ การเสียเงินเรื่องอื่นจะได้เบาบางลง อย่างไรก็ตาม ดวงหลังเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องบ้าน อสังหาริมทรัพย์ หรือบางคนอาจมีเกณฑ์เสียเงินกับการกู้ซื้อบ้าน แนะนำว่าชาวราศีกุมควรวางแผนการเงินให้ดี มีเกณฑ์จะได้คืนมาหลายเท่าตัว จากสิ่งที่เราลงทุนไปอย่างแน่นอน ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีนเป็นราศีที่การเงินหวือหวา เพราะเป็นราศีที่พระราหูย้ายเข้าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังไม่ย้ายออกไปไหน ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตกับพระราหูแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้พระราหูจะมีลักษณะที่ดูน่ากลัว มีกายเป็นยักษ์ มีคำพูดคุ้นหูว่าพระอาทิตย์อมจันทร์ หลายคนมักจะคิดว่าชีวิตเราจะตกอยู่ในความมัวเมาหรือเปล่า ปัจจุบันพอสังคมเปลี่ยน คำพยากรณ์ก็เปลี่ยน พระราหูเป็นตัวแทนแห่งเงา คือสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ ปัจจุบันเรามีโลกที่มองไม่เห็น คือโลกออนไลน์ ชาวราศีมีน หากทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ส่งผลดีมาก ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวราศีเมษพอเจอกับพระราหูมาตลอดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ชีวิตชาวราศีเมษเปรียบเสมือนไฟที่โดนครอบอยู่ในช่วงที่ผ่านมา ดวงการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะได้รับโชคก้อนใหญ่ อาจได้บ้านรถหรือที่ดิน ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม อีกหนึ่งราศีที่มีเงินทองมากองตรงหน้าคือชาวราศีพิจิกที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูทำให้บางคนต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องงาน แต่หลังจากเข้าสู่ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความยากลำบากในชีวิตจะลดลง โดยเฉพาะหลังช่วงไทม์ไลน์สำคัญคือ หลังจากเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว การเงินจะเข้มแข็งมาก ถือเป็นการปรับฐานชีวิตด้านการเงินให้กับตัวเรา สวัสดิการชีวิตดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น ที่สำคัญจะมีโอกาสในการหาเงินทองใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอด และในบางคนอาจได้รับเครดิตสินเชื่อทำให้ซื้อบ้านซื้อรถได้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ